สวัสดีครับ วันนี้ก็มีไพ่กาลีออราเคิลมานำเสนอ ไพ่กาลีออราเคิลเป็นไพ่ระดับโลกที่ค่อนข้างที่จะหายากที่สุดในขณะนี้นะครับ ปีนี้เรียกว่าใครมีไพ่กาลีออราเคิลเนี่ยก็ถือว่าอินเทรนด์มากในประเทศก็เรียกว่าหายากกันเลยทีเดียวนะครับ ไพ่สวยงาม ไพ่กล่าวถึงพระแม่กาลีนะครับ ก็ได้เอามาดูกันหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างแม่นยำทีเดียว เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูนะครับมาแล้วนะครับ สวยไหมครับ ไพ่พระแม่กาลี กาลีออราเคิลก็กล่าวถึงไพ่พระแม่ในรูปลักษณ์และก็ปางต่างๆนะครับ อย่างนี้ธรรมะออฟกาลี สวยเนาะ อันนี้เคาลีเทวีนะครับ เดวีมากาลีนะ สวยสวยสวยคราวนี้เราลองมาทำนายดูซิว่า พระแม่เนี่ยจะบอกอะไรเราบ้าง ปกติไพ่ออราเคิลเนี่ยนะครับ เราจะใช้ในการที่ให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ขอแนวทาง นะครับ บางทีก็เรียกว่า healing เนาะเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับในการขอคำปรึกษา คราวนี้เรามาดูซิว่า ในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยนะครับ พระแม่นะครับได้บอกแนวทางอย่างไรบ้างกับเรานะครับเราก็จะลองเลือกไพ่3ใบดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แล้วก็ขออนุญาตตัดหนึ่งทีปุ๊บ คราวนี้กรีดแล้วนะ กรีดไพ่ก่อน กรีดไพ่ก่อน ฟืบนะครับใบแรก ปกติออราเคิลเนี่ยจะนิยมเลือกกัน3ใบ นะครับ เราขอเลือกใบแรกใบนี้ละกันนะครับ ใบที่2ใบที่2อยู่ที่นี้ ใบที่3ใบที่3เป็นใบนี้นะครับโอเค เราเปิดใบแรกกันก่อนเนาะใบแรกนะครับ ได้กาลลาตี กาลลาตีนะครับหมายถึงช่วงเวลากลางคืนหมายถึงช่วงระยะเวลาที่มืดมนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเราถามบอกว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระแม่บอกว่าเป็นระยะเวลาแห่งความมืดมนนะครับ เราเรียกว่าช่วงนี้ช่วงค่ำคืนเป็นที่มองเห็นไม่ชัด โควิดยังก็คงเป็นตัวร้ายนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนเวลากลางคืนเรามองอะไรที่ไม่ชัดเจนเนาะ เราก็มองสิ่งต่างๆเนี่ย ได้ไม่ชัดเจนเรียกว่าเป็นภัยที่น่ากลัวเป็นภัยที่คุกคาม ในความมืดนะครับคราวนี้เราดูใบที่2กันใบที่ขอวางใบนี้ก่อนเนาะใบที่2ข้างล่างนะครับใบที่2ข้างล่าง ใบที่2ได้นะครับเดวีมากาลีในสถานการณ์ที่มืดมนนั้นนะครับมือของพระแม่เดี๋ยวขอวางใบนี้ก่อนนะมือของพระแม่ ก็ได้อุ้มชูเรานะครับซึ่งเป็นลูกของท่านนะครับ ขึ้นมานะครับให้พบกับแสงสว่างเราเรียกว่าในบรรยากาศของความมืดเองเนี่ยนะครับการละลาตีนะครับพระแม่ เดวีมากาลีได้อุ้มชูเรานะครับขึ้นมาสู่แสงสว่างให้พ้นจากความมืดหรือพ้นจาก กาลเวลาของความมืดนะครับเราเรียกว่าพระแม่เนี่ยช่วยเหลือเราไม่ว่าโรคภัยจะร้ายแรงอะไรก็ตามแต่ แต่เรานะครับก็จะรับการดูแลแล้วก็มีความปลอดภัยใบสุดท้ายนะครับมาสักครู่นี้ ที่เลือกมาไว้ละ ใบสุดท้ายได้พระมาตาจีนะครับพระมาตาจีหรือพระมาตังคีนะครับพระมาตาจีหรือพระมาตังคีเนี่ยนะครับ เป็นเทวีผู้รักษาหรือเยียวยานะครับเกี่ยวข้องกับ ความลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพระวรากายของพระแม่สีเขียวเนี่ยนะครับที่มีสีเขียวเพราะว่าพระแม่อยู่ในท่ามกลาง บรรยากาศที่เป็นมลพิษนะครับคือพระแม่เนี่ยยอมกลืนพิษลงไปนะครับหรือยอมรับพิษไว้ด้วยของตัวของพระแม่เองทำให้พระแม่มีพระวรากายสีเขียวเรียกว่าแม่เนี่ยนะครับเสียสละแทนลูกนะครับเสียสละแทนลูกนี่ไงครับ แม่ผู้เสียสละแทนลูกพระแม่จะช่วยให้เราก้าวข้ามพ้นสิ่งร้ายๆนะครับต่างๆ นะครับและพระแม่ก็จะคอยอุ้มชูเรานะครับและคอยเยียวยารักษาเรานะครับเพื่อให้พ้นจากเพศภัยหรือมลพิษต่างๆแสดงว่าในสถานการณ์ของโควิดนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะ รอดพ้นจากพยันตรายโดยพระแม่นะครับได้ให้ความช่วยเหลือและโอบอุ้มเราได้ช่วยบำบัดเยียวยาเรานะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับใน วิดีโอครั้งนี้ก็ลองนะครับพิจารณาดูนะครับ ก็เผื่อคลิปหน้ามีอะไรคืบหน้าเขาอีกก็จะนำมาคุยแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ